สวัสดีคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่านี่น่าจะเป็นคำทำนายดวงชะตาของคุณประจำวันที่ 16-31 มกราคม 2567 ต้องบอกว่า ช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 นี้ ความทุกข์ความไม่สบายใจนะอะไรที่คุณแบกรับไว้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะ คลี่คลายแล้วก็พาชีวิตของคุณก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ หรือเป็นไปได้ว่า ครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 จะเป็นช่วงนาทีทองของชีวิตของคุณที่ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้า รุ่งเรืองอะไรที่หนักหนาอะไรที่เหน็ดเหนื่อย หมดสิ้นไปชีวิตได้สดใส สวยงามแล้ว คนที่เกิดในวันจันทร์นะต้องบอกเลยว่า มกราคมครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 16 ถึง 31 มกราคม 2567 หากเป็นในเรื่องของการงานที่บางคนหางานอยู่เหนื่อยล้าไม่ได้งานสักทีเหนื่อยเนาะนะหรืออาจจะมีหนี้มีสินนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องแบกรับภาระค่อนข้างมากเลยนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกายไม่สบายใจนะ เยอะแยะมากมายในครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 ดูเหมือนกับว่าปัญหาจะคลี่คลายอะไรที่แบกรับก็อาจจะมันเหมือนกับสิ้นสุดนะเส้นทางของคุณแล้วนะได้พิชิตชัยชนะได้ประสบความสำเร็จนี่นะที่แบกรับไว้ก็ดูเหมือนกับจะค่อยๆคลี่คลายหรือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ในเรื่องของการงานหางานอยู่มีโอกาสได้งานเป็นนาทีทองคุณอาจจะมีโอกาสได้งานมากกว่าหนึ่งหน้าที่ก็ได้นะหรือถ้าเกิดทำงานอยู่มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะหรือได้รับโอกาสดีๆบางอย่างที่จะส่งผลให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้นาทีทองนะลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะมีโอกาสที่จะได้ซื้อได้ขายนะหรือว่ามีโอกาสที่ลูกค้าลูกหาจะมาซื้อขายกับคุณเยอะมีโอกาสที่จะได้กอบโกยเงินทองมากมีนะมีโอกาสที่จะมีการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตได้เงินแบบเงินถุงเงินถังนะมีโอกาสที่การเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาค้าขายดีมากช่วงเวลานี้นะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเหนื่อยล้าอาจจะแบกรับหลายอย่างหรืออาจจะดูติดขัดแต่ต้องบอกว่าความพยายามของคุณความทุ่มเทของคุณส่งผลดีกับคุณทำให้ช่วงนี้การค้าการขายธุรกิจส่งผลดีเหลือเกินมีโอกาสเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินเข้ามาไม่ขาดสายนะส่วนในเรื่องของการเงินเนาะ ต้องบอกเลยเจริญก้าวหน้าเป็นนาทีทองที่หยิบจับทำอะไรช่วงนี้มีโอกาสทางการเงินหรือสิ่งที่คุณลงทุนไว้สิ่งที่คุณลงทุนไปสิ่งที่คุณ สร้างสมมานะส่งผลให้คุณมีโอกาสทางการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามากในช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 นี้นะในเรื่องของการเรียนเช่นเดียวกันอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเหมือนต้องแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างแต่ต้องบอกเลยว่ามันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงครึ่งหลังมกราคม 2567 ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดคุณโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจนะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือแอบชอบใครอยู่มีโอกาสว่าเขาอาจจะเริ่มสนใจในตัวคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะต้องบอกว่าดูมีความก้าวหน้านะดูมีความก้าวหน้าดูมีโอกาสที่จะเกิดความชัดเจนขึ้นหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆมาให้ความสนใจก็ได้นะทำให้เขาก็อาจจะต้องรีบ take action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ขอให้คุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอย่าหยุดหย่อนเนาะเพราะยิ่งคุณมีเสน่ห์มากยิ่งทำให้เขากระตือรือร้นที่จะ take action อะไรบางอย่างเพื่อความชัดเจนกับคุณนะ ส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วนะหรือ มีแฟนอยู่แล้ว มีเกณฑ์เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่าคุณจะหวังหรือไม่หวังก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์มีลูกหรือมีบุตรนะในช่วงเวลานี้เนาะดูเหมือนมีโอกาสที่จะมีนาทีทองมีข่าวดีนะมีลูกนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ ความสัมพันธ์อาจจะมีความก้าวหน้านะคะนั่นหมายความว่าอาจจะไม่มีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะในเรื่องของการแต่งงานอะไรต่างๆเป็นไปในลักษณะนี้เนาะ สรุปอีกทีคนที่เกิดในวันจันทร์นะ15 มกราคมได้16 ถึง 31 มกราคม 2567 ครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 นะต้องบอกเลยว่าจะเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตที่ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือชีวิตที่เคยแบกรับภาระอะไรหนักหนาเนี่ยต้องบอกเลยสิ้นสุดแล้วชีวิตกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นเป็นนาทีทองมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะอะไรที่แบกรับไว้ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้คว้าชัยชนะหรือคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังคุณตั้งใจลงมือตั้งใจทำสิ่งใดไว้มีโอกาสว่าคุณจะสมหวังดังใจปรารถนาในครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 นี้ค่ะ ใครรักเขานายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ